ยินดีที่ได้พบกันนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์แล้วนะครับศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมโอ้กลางฤดูฝนอย่างนี้นะครับ สถานการณ์น้ำในบ้านเรา น่าเป็นห่วงไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลุ่มน้ำทางภาคเหนือนะครับของประเทศไทย โซน เอาแม่น้ำโขงเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านประเทศไทยในจังหวัดต่างๆที่มาแตะนะครับเชียงราย แล้วก็มาผ่านมาทาง เข้าเข้าลาวนะครับก่อนที่จะมาแตะอีกครั้งหนึ่งที่ จังหวัดเลย หนองคายบึงกาฬ นครพนมนะครับมุกดาหาร จนไปถึงนู่นอำนาจเจริญอุบลราชธานีสถานการณ์น้ำ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ถ้าหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ คาดว่าน่าจะส่งผลกระทบ ล้นตลิ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ต้อง ฝากข่าวไปถึง เพื่อนฝูงพี่น้องที่อยู่ตามแนวลำน้ำโขงนะครับเตรียมรับมือ แม่น้ำโขงล้นตลิ่งนะครับก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดส่วนที่ได้รับผลกระทบชัดเจนแล้วตอนนี้นะครับก็คือ นู่นภาคเหนือนะครับพี่น้องทางภาคเหนือแถบ จังหวัดเชียงราย พะเยานะครับ น่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็สถานีต่อไปก็นั่นแหละครับ สุโขทัยก็ติดตามนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่หลายจังหวัดระดับน้ำวิกฤตแล้วนะครับ กวานพะเยาล้น ตลิ่ง กวานพะเยานี่เป็นบึงนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำแหละก็ น่าจะเป็นทางไหลของ ลำน้ำอิงนะครับลำน้ำอิงนี่จะไหลนู่นย้อนขึ้นเหนือผ่านจากพะเยาไปเชียงรายไปลงแม่น้ำโขงนะครับ ระดับกวานพะเยาก็เริ่มล้นตลิ่งแล้วเนี่ยส่งผลกระทบกับวิถีชีวิต รอบๆบึงกวานพะเยานะครับก็ ต้องระมัดระวังแล้วก็ ติดตามสถานการณ์น้ำเพราะว่าน้ำไหลลงบึงกวานพะเยานี่ยังถ้าฝนยังไม่หยุดในช่วงนี้ก็น่าจะวิกฤตต่อเนื่องนะครับส่วนที่ชัดเจนวิกฤตนะครับ ลุ่มน้ำน่านนะครับนั่นตั้งแต่ จังหวัดน่านแหละนะครับน่านแพร่ แล้วก็ปลายทางอุตรดิตถ์เขื่อนสิริกิติ์นะครับตอนนี้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมไหลบ่าเข้าท่วมหลาย อำเภอหลายตำบล ก็ ระดับน้ำสูงนะครับเมตร เมตรห้าสิบ ก็ถือว่าสาหัสเลยก็เป็นกำลังใจนะครับโอ้ปีนี้น้ำ มาไวนะครับเดือนสิงหาคมนี่ ถือว่าเป็นอยู่ในช่วง ที่ยัง วิกฤตเลยนะครับเพราะว่าอีกหลาย สัปดาห์หลายเป็นเดือนสองเดือนกว่าจะผ่านพ้นฤดูฝนก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาว เหนือนะครับตั้งเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยก็ รับมือ ขอให้ อืมนะมัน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 ช่วงนี้เป็นช่วงจะเรียกว่าสุญญากาศก็ไม่เชิงแต่ว่า เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลก็หวังว่าฝ่ายที่รับผิดชอบนะครับทั้งภาครัฐ ภาคประชาชนก็จะช่วยกันนะครับส่งกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้นะครับและก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ <sighs> นะเนี่ยภัยธรรมชาตินะครับบางทีแล้วก็ ก็เป็นข่าวคือฟังดูแล้วสถานการณ์บางพื้นที่เห็นพี่น้องบอกว่านี่คือระดับน้ำที่ ท่วมแบบสูงสุดแบบไม่เคยมีปรากฏมาก่อนอ่ะบางพื้นที่อาจจะบอกว่าในรอบร้อยปีแต่ว่ารอบร้อยปีต้องบอกว่ามันเรคคอร์ดกันยังไงแหละก็จากตามคำบอกเล่านะครับแต่ต้องต้องบอกว่าในยุค สมัยปัจจุบันเนี่ยที่บ้านเมืองเริ่มเจริญมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถือว่า เป็นระดับน้ำที่วิกฤตอย่างยิ่ง นะครับหลายหลายหลายพื้นที่เห็นบอกว่าไม่เคยปรากฏ เหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนเนี่ยตรงนี้ต้องต้องกลับมาทบทวนแล้วล่ะว่า เราจะรับมือกับ ความเปลี่ยนแปลงทั้งสภาพการใช้พื้นที่นะครับ รวมทั้งสถานการณ์ดินฟ้าอากาศภูมิอากาศผลกระทบจากภาวะ โลกเปลี่ยนแปลงที่บางทีก็อาจจะเรียกว่าภาวะโลกร้อนหรือปรากฏการณ์เอลนิโยลานินญาเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวเหนือทุกคนทุกท่านนะครับส่วนพี่น้องที่อยู่ตามริมตลิ่งแม่น้ำโขงก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันศุกร์แล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ